ลูกนี้1-0 ไปเลยครับโอ้โห
นี่ไง มันยิงแล้วใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว
ลูกนี้นึกว่าจะหักให้เพื่อนที่ไหนได้หลอกยิงเลยครับยิงเรียบร้อยครับโอ้โห
นี่ไง ลูกสองมาแล้วเว้ย
แต่ว่ามีธงหรือเปล่าเข้าทางโมต้ายิง
อี สวยจบเกม
เรียบร้อยครับโอ้
โทรไปหาไอ้ตีดีกว่า ฮัลโหลไอ้ตี
เออว่าไงเพื่อน
คุณเป็นไงบ้าง
โอ้โหเสียดิวะ โดนไปเยอะเลย
กูได้มา 50,000กว่ามึงโดนไปเท่าไหร่นะ
5,000ดิ โอ้โหเข้าไส้
อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่
เออรอบหน้าเดี๋ยวแทงตามแล้วกัน
เออแค่นี้แหละแค่นี้แหละกูไปถอนก่อน
เออเจอกันเพื่อน
แทงอะไรดีว่า คู่นี้ไงเขาบอกว่าเดือดนี่ไงมาพอดี ไม่น่าพลาดพลาดได้ไงวะ คุย เต็งว่ะ มีแต่เสียมีแต่เสีย ตังค์กูต้อง20,000ลองโทรหาไอ้ตีดูดิมันได้ปะวะ โหล ไอ้ตีกูเครียดว่ะ โดนไปต้อง20,000รอบนี้มึงได้แทงมาเอาไม่ได้แทงเหรอ มีตังค์ให้ยืมแก้ไหมสัก1,000 2,000แทงได้เดี๋ยวมาคืน โอเคโอเคโอเค ไหนลองโทรหากีตาร์ดูดิ โหลกีตาร์
ว่า
กูขอยืมเงินสัก1,000 2,000หน่อยดิ
เอาไปทำอะไรวะ
ไม่น่าแทงเลยเสียไปต้อง20,000
ฮะ20,000เลยเหรอ
ขอตังค์แก้คืนหน่อยดิ
มึงกูไม่มีว่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
อืม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
แค่นี้ก็ได้ เครียดว่ะ ยืมตังค์ใครก็ไม่มีตังค์ให้ยืม ลองโทรหาไอ้ตีอีกรอบนึงดิ ฮัลโหล ตีอยู่ไหนอะ
อยู่บ้านดิมีอะไรวะ
มาหาหน่อยดิกูเครียดว่ะ
เครียดอะไรวะอยู่กับกีตาร์พีเนี่ยมีอะไรปะล่ะ
ห้องอยู่กับกีตาร์เหรอ
เออเดี๋ยวไปหาก็ได้
เออมาหาหน่อยดิ
ว่าไงมึงเรียกมามีอะไร
กูเสียบอลไป20,000
เอ้าแล้ว50,000มึงอ่ะหมดแล้วเหรอ
ส่วนหนึ่งกูเอาไปใช้ส่วนหนึ่งกูเอามาแทงบอลนี่แหละ
เรียกกูมาสองคนยืมตังค์อีกปะเนี่ย
เออก็เลยยืมตังค์มา2,000
กูว่ามึงพอเหอะวะแค่นี้มึงก็เสียไปหมดตัวแล้ว
เออเลิกเถอะ
แม่งก็อยากได้คืนว่ะ
โอ้ยทำไมมึงไม่เอาสิ่งที่มึงชอบไปทำเป็นอาชีพวะ
เออไปเตะบอลดิ